สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยังอยู่ในกระแสเช่นเคยนะคะ ก็คือกระแสของการเซฟพระเทพ ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนสาธารณะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นส่วนบุคคล เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย ไม่แสดงออกถึงความรักชาติศาสน์กษัตริย์ หรือว่าไม่ได้ใส่ อุปกรณ์หรือว่าเสื้อผ้า prop อะไรต่างๆ ที่เป็นสีม่วงเนี่ย คุณก็อาจจะโดนล่าแม่มดก็ได้ทำให้ตอนนี้กระแสในสังคมนะคะลุกฮือกันขึ้นมา แสดงความจงรักภักดีหรือว่า ถือเป็นยันอย่างหนึ่งในการที่จะบ่งบอกให้ตัวเองนั้น กลืนไปกับคนที่จงรักภักดีจะได้ไม่ถูกล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะคะณตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นนะคะ เหล่าคนบันเทิงพี่เบิร์ดธงชัย อ้นสราวุธ ท็อปดารณีนุชร่วมกันแต่งม่วง ถวายความจงรักภักดี เนื่องจากในหลาย ๆ จังหวัดทั้งนักการเมือง ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ ประชาชน ร่วมพิธีถวายความจงรักภักดี และสวมเสื้อสีม่วง เพื่อถวายกำลังใจแด่ กรมสมเด็จพระเทพ ขณะเดียวกันพี่เบิร์ดธงชัย ซุปตาคนดังก็ได้ออกมาโพสต์ ภาพสวมเสื้อสีม่วง พร้อมกับผ้าคาดผมสีม่วง ผ่านทางอินสตาแกรมด้านคนบันเทิงรุ่นใหญ่อย่างท็อปดารณีนุชและก้องปิยะเศวตพิกุล ก็ได้ร่วมกันใส่เสื้อสีม่วงผ่านทางอินสตาแกรมด้วยเช่นกัน ทางด้านของหมอก้องสรวิทย์ โพสต์ภาพใส่ชุดสีม่วงขณะเช็คอินในฮ่องกง ขณะที่อ้นสราวุธโพสต์สตอรี่บนอินสตาแกรมระบุว่าปกติแทบไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสีนี้ วันนี้ตั้งใจที่จะใส่สีนี้มาก ส่วนทางด้านของ Facebook ของคุณนพดลพรหมภาสิทธิ์หรือว่าคุณรอยตุ๊ก็ได้โพสต์ข้อความ ว่า ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยอยู่ที่จุฬา รวมทั้งคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็นักข่าว หรือว่านักการเมืองคนที่รู้จักมากมายของทางคุณรอยตุ๊ก็ได้ร่วมกันใส่เสื้อผ้าสีม่วง ร่วมกันแสดงพลังที่จะบ่งบอกว่าจงรักภักดีต่อทางพระเทพ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันพิเศษมากนอกจากจะร่วมกันแสดงพลังแล้วยังได้เจอเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรหลายท่านแบบตัวเป็นๆกันเสียทีเพราะทุกวันนี้คุยกันเจอกันแต่ในโลกเสมือนจริง เจอกันแล้วก็ดีใจที่ได้เจอด้วย สื่อมวลชนนักข่าวที่ไม่เอาเจ้าเริ่มแสดงตัวกันออกมาให้เห็นกันแล้วดีจะได้ถือว่าแยกน้ำแยกเนื้อกันไปเลยแล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะสื่อชั่ว จะมีใครหลายๆคนเลยที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงทั้งนักการเมืองที่หลายๆคนก็ได้รู้จักก็ตามที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะเป็นภาพที่คุณนพดลพรหมภาสิทธิ์ได้นำมาลงทั้งนั้นเลยบอกว่าไม่เสียแรงที่เราเป็นแฟนของ The Shock เพราะว่าในรูปนะคะก็จะเป็นคุณป๋อง The Shock เนี่ยแหละบอกว่าบอกเลยครับม่วงทั้งใจและจะม่วงตลอดไปติดแฮชแท็กนะคะป๋องกพลม่วงทั้งใจ แล้วก็จะมีพี่เบิร์ดด้วยบอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยมาคนเดียวจบเลยนะคะเป็นภาพที่พี่เบิร์ดนั้นแสดงพลังว่ารักพระเทพแล้วก็ต้องการที่จะบ่งบอกให้ทุกคนได้ทราบเลยว่าจงรักภักดีต่อกรมสมเด็จพระเทพมาคุณรอยตู้ได้แสดงจุดยืนของร้านแซ่บไบรท์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้มีเคยลงไปแล้วนะว่าเขาประกาศขายป้ายุธยาประกาศขายนะประมาณ 200,000 บาทแต่ว่าสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนว่าคุณรอยตู้จะออกมารายงานว่าเขายังเปิดนะยังเปิดบริการตามปกติเลยก็ไม่แน่ใจว่าเกิดความระส่ำระสายอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าทางไบรท์ชินวัตรเนี่ยเขาบอกเขาไม่ว่างเขาต้องไปทำ กิจการการสุเหร่าอะไรของเขาเนี่ยแหละเป็นผู้นำชุมชนจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้ ออกมาบอกว่าจุดยืนของร้านแซ่บไบรท์นะคะก็ยังมีเมนูแนะนำอะไรเนี่ยก็แสดงว่าเขาอาจจะหาแม่ครัว ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูแนะนำก็อย่างเช่นเสือกลับใจนะคะโอ้นี้ไม่แน่ใจว่าต้องการที่จะแซะทางพวกสามกีบหรือเปล่าว่ากลับใจมาเถอะ ทางร้านเนี่ยยังรอการเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างของทางสามกีบด้วย ต่อมานะคะก็จะมีกิจกรรมของคนที่ออกไปร่วมเซฟพระเทพ จะมีกระแสในการปั่นแฮชแท็กนะคะออดอแค่บีบแตรด้วยเพราะว่าต้องการเรียกร้องความยุติธรรมหรือว่า ความถูกต้องให้กับทานตะวันที่ ถูกใส่ร้ายว่า ไปคุกคามขบวนเสด็จเพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะไม่ได้อธิบายไปแล้วว่า มันจะมีทางด้าน Twitter ที่เขาได้ออกมาอธิบายของทางกลุ่มทะลุแก๊สว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยตะวันเขาไปงานศพจริงๆเป็นงานศพของลุงกฤษทะลุฟ้า แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะบุกเข้าไปหรือว่าไปขัดขวางไป ปะทะกับทางขบวนเสด็จอย่างที่ได้มีการปั่นข่าวเลย ตะวันเองนั้นไม่ทราบเลยว่ามีขบวนเสด็จแต่ว่าเขาคิดว่าโอเคในเมื่อเจอกับขบวนเสด็จก็เลยเข้าไปถาม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแต่ว่า จากการปั่นกระแสเนี่ยคือพูดในลักษณะที่ว่าเหมือนตะวันเนี่ยจงใจที่จะไปป่วนหรือว่าไปขัดขวางเข้าไปปะทะเนี่ยคือไม่ใช่ แต่ว่าโอเคตอนนี้มันเกินเบอร์ไปแล้วไงอันนี้เราก็เห็นอยู่ว่าตอนนี้มันมีการปั่นกระแสเพื่อที่จะ ปลุกให้เกิดความเกลียดชังแล้วก็เข้าล็อกในเรื่องของ ขบวนการล้มเจ้าตามที่ทุกคนได้ทราบกันมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มองอะนะว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลหรือว่าเกลียด ทะลุวังเกลียดหยกเกลียด ตะวันเนี่ยเขาก็จะอาศัยจังหวะนี้ในการโหมโรงต่อไปมันก็อาจจะ ยากนิดนึงในการแก้ข่าวต่อมาก็จะเป็นภาพการจัดกิจกรรมชาวคนที่ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ยแหละไปรวมตัวกันที่นพบุรีศรีนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีการโพสต์ภาพของทางคุณเนติวิทย์ด้วยคุณเนติวิทย์เนี่ยโพสต์ภาพนะคะบอกว่าจุฬาเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีการเล่นกระแส AI เยอะนะคะมีการเจนภาพมาจาก AI แล้วก็มีการปล่อยออกมานะคะว่าภาพในจุฬาเนี่ยโอ้โหม่วงทั้งแผ่นดินเลยแล้วก็สวยงามแต่ว่าภาพนั้นนะคะมันเป็นภาพปลอมมันเป็นภาพที่เจนมาจาก AI ก็อยากจะชี้แจงให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะว่าภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพที่สร้างขึ้นมามันจะไม่ใช่ภาพที่เป็นภาพจริงเพราะว่าในจุฬาเนี่ยไม่มีวัดนะคะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยได้มองว่าการสร้างภาพแบบนี้ออกมาเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนได้เข้าใจผิดว่าโอ้โหในจุฬาเนี่ยมัน ลุกพรึบกันถึงขนาดนี้แล้วก็ทำให้หลายๆคนมองว่าโอ้โหจุฬาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะคะในยุคที่คุณเนติวิทย์เนี่ยอยู่ก็อาจจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันมีผู้คนมากมายได้จุดกระแสนี้คุณเข้าใจไหมคะมันมีกระแสคนที่เขาพูดว่าการลุกฮือในครั้งนี้นะคะของคนที่ใส่ เสื้อสีม่วงหรือว่าเซฟพระเทพเนี่ยถ้าในหนึ่งนะคะมันน่าจะแปลความหมายได้อย่างหนึ่งว่า แสดงว่า มีคนสนับสนุนทางพระเทพเยอะมากกว่าหรือเปล่าอันนี้คือแค่คำถามนะคะเพราะว่ามี่ได้ไปอ่านเจอมา มันมีคนตั้งคำถามแบบนี้ว่าเป็นไปได้ไหมนะคะว่าเหมือนกับย้อนกลับไปนะจุดเดิมเมื่อปีพ.ศ. 2559 ที่อยู่ในเหตุการณ์ของการสวรรคตของรัชกาลที่ 9 แล้วก็มีการต่อต้านในช่วงนั้นอยู่ช่วงหนึ่งที่รัก9ไม่เอา10นะคะมีคนพูดไม่ออกอะว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะขึ้นมาเป็นองค์รัชทายาทหรือว่าการครองราชย์ต่อจากรัชกาลที่ 9 เนี่ยคือใคร แล้วพอสุดท้ายพอขึ้นมาเป็นรัชกาลที่10เนี่ยมันก็เหมือนกับมีการ ต้องจำใจรับหรือเปล่าในยุคนั้นนะในยุคนั้นที่เขามีการพูดกันแล้วก็พอมีการลุกพรึบคราวนี้ใน คนที่ใส่เสื้อสีม่วงนะแล้วก็เซฟพระเทพเขาก็มีการตั้งคำถามแบบนี้มันใช่หรือเปล่าจริงหรือไม่อยากจะให้ทุกคนลองแสดงความคิดเห็นดูเนาะเพราะว่านี่ก็ทำหน้าที่ในการเก็บกระแสข่าวทั้งหลายแหล่เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ต่อมานะคะคุณนพดลก็ได้ถามว่าตามหาเจ๊คิมปัจจุบันนี้เจ๊คิมไปไหนแล้วทำไมไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าสนับสนุนสีส้มเหมือนเมื่อก่อนคือตอนนี้มีการตามล่าแม่มดนะคะพวกบรรดา ดาราสมัยก่อนเนี่ยในช่วงของการเลือกตั้งเนี่ยมีการใส่ อุปกรณ์เสื้อผ้า prop ต่างๆของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นที่คาดผมแว่นตาสร้อยคอแหวนรองเท้ากระเป๋าหรือว่าเสื้อยืดกางเกงแม้กระทั่งดาราที่ตัวเองเคยชื่นชอบเนี่ยพอเขาใส่อุปกรณ์หรือว่าเสื้อผ้าอะไรที่เป็นสีส้มปุ๊บเนี่ยคุณรู้ไหมคะว่าคนไทยนี่คือเทกระจาดเลยนะนี่ไปอ่านแล้วก็ตกใจมากเลยเพราะว่ามันก็จะขึ้นมาหมดเลยว่าดาราคนไหนที่มีการสนับสนุนหรือเคยใส่สีม่วงคือเอาจริงๆนะพูดไว้เลยว่าบางทีเนี่ยดาราเราไม่แน่ใจเราไม่อยากไปปลักปลำเขาเนาะเพราะว่ามี่ก็ไม่ได้ไปตามดาราคนนั้นแต่ว่านี่ก็ได้เห็นภาพของเขาเนี่ยขึ้นมาในคลิปที่เขาทำมาเนี่ยมันก็จะมีดาราหลายท่านเลยที่เขาใส่เป็น prop นะคะในวันเลือกตั้งอย่างเงี้ยแหละแต่เขาก็ถูกยัดลงไปในบัญชี blacklist เรียบร้อยแล้วว่าไอ้ดาราพวกนี้อย่าไปสนับสนุนมันจนกระทั่งบางคนเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าโอ้เมื่อก่อนเนี่ยเขารักดาราคนนี้มากเลยแต่พอเห็น ใส่สีส้มปุ๊บเนี่ยกูเลิกติดตามเลยโอ้โหเราก็เลยมีความรู้สึกโอ้มันขนาดนี้เลยหรือนะคะแต่ว่าโอเคอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะเราไม่ได้ไปก้าวล่วงเพียงแต่ว่ามีก็นำมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามีดาราหลายๆคนเลยนะที่เป็นดาราแม่เหล็กหรือว่าเป็นตัวแม่เป็นตัวพ่อของวงการกันเลยทีเดียวแต่ว่าพอเขามีแนวโน้มว่าออกมาสนับสนุนหรือว่าใส่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นสีส้มเนี่ย คือสลิ่มพวกนี้ก็คลั่งขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะก็ไล่แบนกันเลยก็โอเค อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลละกันถือว่ามีนำมาเล่าให้ฟังต่อมานะคะก็จะเป็นดราม่าของทางคุณเอกชัยศรีวิชัยเนาะเมื่อเช้ามีพูดไปแล้วก็น่าจะเป็นที่ชัดเจนนะว่าเขาน่าจะ เปลี่ยนใจแล้วแหละนะอาจจะเป็นเหตุการณ์สน.สำราญราชหรือว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ของตะวันก็ว่าได้เพราะว่าสาเหตุที่มีพูดแบบนี้นะคะก็คือเรา ได้ขยี้ไปแล้วนะว่าถ้าฟังให้ดีเนี่ยจะเห็นว่าคุณเอกชัยเนี่ยเขาเหมือนมีการสาปแช่งอะนะว่า ใครที่คิดไม่ดีต่อประเทศชาติใครที่คิดร้ายต่อสถาบัน หรือว่าพรรคไหน ที่ไปสนับสนุนพวกเด็กนา รกพวกนั้นเนี่ยก็ขอให้มีอันเป็นไป แล้วก็ได้พูดจั่วตอนแรกนะคะว่าใครที่อยากจะเรียกร้องถึงความเท่าเทียมเนี่ยมึงดูสินิ้วคนเราเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยก็คือถ้าจั่วมาในลักษณะที่พูดออกมาแบบนี้มันก็โดนทุกดอกอะนะโดนทุกดอกเหมือนกับว่าพยายามที่จะออกมาโต้ทางฝ่ายสามกีบนั่นแหละ แล้วก็มีเห็นมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งนะคะ ได้มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเอ๊ะแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนนะว่า ทางคุณเอกชัยเนี่ยเขาจะเลิกสนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือเปล่าแต่ว่าคือตามที่มีได้พูดเมื่อสักครู่นี้ไง ในการที่คุณเอกชัยเนี่ยได้พูดว่า ใครก็แล้วแต่ที่ ไม่หวังดีต่อประเทศชาติหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่คิดร้ายต่อสถาบันหรือว่าพรรคการเมืองไหนก็ตามที่ไปสนับสนุนในคนพวกนี้ขอให้มีอันเป็นไปเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่ามี่เลยมองว่าไอ้ประโยคหลังเนี่ยแหละที่มี่ได้พูดว่า พรรคการเมืองพรรคไหนที่ไปสนับสนุนพวกนี้ก็ขอให้มีอันเป็นไปมันชัดอะว่าเขาเหมือนพยายามที่จะโจมตีพรรคก้าวไกลในการไปสนับสนุน กลุ่มทะลุวังหรือว่า หยกหรือว่าตะวันตามที่พวกสลิ่มได้ปรักปรำนะเพราะมีพูดแล้วว่าการที่ พรรคก้าวไกล ไปประกันตัวอะไรพวกนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาไปสนับสนุนถึงการกระทำแต่เขากำลังเรียกร้องในสิทธิของผู้ต้องหาหรือว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาเพราะเราพูดไปแล้วนะคะว่าแม้กระทั่งฆาตกรแม้กระทั่งอาชญากร คนที่กระทำความผิดแบบจะจะซึ่งหน้าเนี่ยเขายังมีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัวเลยมิถึงได้บอกว่าเราไม่ได้หมายถึงว่าเราพยายามแก้ต่างให้กับ พรรคก้าวไกลหรือว่าพิธาแต่ว่าคุณต้องมองถึงความเป็นจริงค่ะว่าแม้กระทั่งปรินนะคะที่จะเลยว่ามีในเรื่องของการลลมผู้หญิง 15-16 คนนั้นน่ะเขายังได้รับการประกันตัวเลยหรือแม้กระทั่งฆาตกรอาชญากรต่างๆเขายังได้รับการประกันตัวแล้วคนที่ถูกกล่าวหาทางด้านการเมืองอ่ะทำไมเขาถึงจะไม่มีสิทธิ์ที่จะประกันตัวออกมาล่ะคะในเมื่อศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยนี่แหละคือข้อเท็จจริงค่ะที่เขาเข้าไปยื่นมือช่วยเหลือในการประกันตัวก็แค่นั้นเอง แค่นั้นเลยค่ะไม่ได้ว่าหมายถึงว่าเขาไปสนับสนุนให้มีการปีนรั้วสนับสนุนให้ ทำการจับจ้วงอะไรไม่ใช่นะคะมันเป็นจุดยืนทางด้านการเมืองของเขาว่าเขาจะให้ความยุติธรรมหรือว่าให้พื้นที่ในการแสดงออกทางด้านการเมืองเพราะเราพูดแล้วว่าจริงๆแล้วประชาชนเนี่ยต้องมีสิทธิในการแสดงออกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้มีบอกแล้วว่าแสดงออกส่วนหนึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัวอันนี้คือสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของมนุษยชนเลยนะคะอันนี้ขอให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยว่าเรามีเหตุผลในการอธิบายเราไม่ได้ปิดหูปิดตาเราไม่ได้เข้าข้างแบบชนิดที่เรียกว่าไม่มีเหตุผลมา support เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ฟังด้วยว่าในสิ่งที่มีพูดมันถูกต้องหรือเปล่า โอเคสำหรับในเรื่องของคุณเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนใจหรือไม่เปลี่ยนใจเนี่ยเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเนาะ ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณเอกชัยศรีวิชัยอยู่แล้วนะคะถ้าเขาจะไม่รักจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพมันเป็นในเรื่องของความรักความชอบเราบังคับกันไม่ได้ต่อมาในเรื่องของการบังคับนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันด้านนี้นิดนึงเพราะว่ามันมีกระแสข่าวได้ปั่นออกมาเพราะว่าคุณแน่งน้อยเนี่ยหรือว่าป้าแน่งน้อยเนี่ยมีความไม่พอใจอย่างมาก ป้าแน่งน้อยนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยไปร่วมขบวนการกับทางสปปส.คุณอานนท์คุณเต้คุณรอยตุนะคะแล้วก็คุณโอมในการปกป้องสถาบันนี้แหละทีนี้เนี่ยคุณแน่งน้อยนะคะได้แสดงความไม่พอใจด้วยการโพสต์ออกมาด่าทอทางนักข่าวของ ไทยรัฐที่เขาได้นั่งอ่านข่าวโดยที่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อสีม่วง แล้วก็ใส่เสื้อในธีมค่อนข้างที่จะเป็นสีเทาอ่ะ คนเขาก็เลยด่ากันใหญ่เลยหมายถึงสลิ่มนะคะก็ด่าในทำนองนี้ว่าโอ้โหสื่อเนี้ยมันเป็นสื่อที่ บ่งบอกชัดเจนเลยว่าไม่ได้จงรักภักดีหรือว่ากำลังจะบอกอะไรหรือเปล่าเขาใส่สีม่วงกันแต่ทำไมมึงถึงได้ใส่สีเทา กำลังจะ กระด้างกระเดื่องอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็คุณแน่งน้อยเนี่ยก็ไม่พอใจก็ออกมาด่าทอแล้วก็ออกมาปลุกออกมาแขวนออกมา เรียกให้ คนที่เป็นสลิ่มเนี่ยได้ร่วมกันด่าทอทางสื่อไทยรัฐด้วยโอ้โหเราก็เลยมองว่ามันกลายเป็นการล่าแม่มดหรือเปล่าเหมือนในยุคของตอนที่กษัตริย์ภูมิพลนั้น ได้สวรรคตใหม่ๆเลยตอนนั้นกระแสแรงมากถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่เสื้อดำนะก็เรียกว่าไปลากเขามาทำร้ายร่างกายอันนี้มันไม่ถูกต้องนะเพราะว่าเราพูดไว้แล้วไงว่ามันเป็นเรื่องของเขาอะถ้าเขาจะไม่อินด้วยหรืออะไรมันก็เป็นสิทธิของเขาเพราะเขาไม่ได้ไปบังคับคนอื่นก็คือมันเป็นสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของเขาถูกไหมคะเขาจะใส่เสื้อสีอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาอะแต่กลับกลายเป็นว่าสลิ่มพวกนี้คือไปล่าแม่มดไปล่าเขามาทำร้ายร่างกายซึ่งตอนนั้นแรงมากเลยนะตอนนี้กลับมาอีกแล้วจ้ะมีการล่าทางสื่อของไทยรัฐนะคะแล้วก็ด่าทอแต่นะคะตามที่ทุกคนได้เห็นบนหน้าจอเลยเนาะมันมีคนนึงอ่ะเขาลงมาบอกว่าไปบังคับอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเพราะว่าหนังสือจดหมายที่ออกมาเนี่ยเขาขอแค่ความร่วมมือให้ทุกคนเนี่ยใส่เสื้อสีม่วงแล้วเราเคยพูดไปแล้วเนาะในเรื่องการใช้คำว่าขอความร่วมมือเนี่ยมันคือการบังคับหรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการพูดกันไปแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของขบวนเสด็จเอ่ยหรือไม่ว่าการรับเสด็จ แล้วสลิ่มมักจะออกมาแก้ต่างอยู่เสมอว่าเฮ้ยเขาไม่ได้บังคับคุณนะเขาไม่ได้บังคับให้คุณมารับเสด็จนะเขาไม่ได้บังคับให้คุณมา ทรงพระเจริญนะหรืออะไรแบบนี้แต่เราเคยพูดไปแล้วไงว่าคุณเข้าใจไหมคะคำว่าหนังสือเวียนหรือว่าขอความร่วมมือของหน่วยงานราชการนั้นก็คือการบังคับนั่นเองถ้าเกิดคุณไม่ทำตามคุณอาจจะไม่ผ่านคุณอาจจะโดนตัดคะแนนคุณอาจจะโดนปรับตกแล้วคุณอาจจะถูกยัดให้เป็นผู้กระด้างกระเดื่องไปได้ในพริบตา ตอนนั้นมี่ถึงได้พูดไงว่า ตอนนั้นเนี่ยมี่เข้าใจ ในเรื่องของการสู้ไปกลับไปของทางทักษิณมี่ไม่เคยตำหนิทักษิณนะในการสู้ไปกลับไปเพราะว่ามี่บอกแล้วว่าถ้าคุณยังอยู่ในวงจรของข้าราชการหรือนักการเมืองคุณต้องกราบอยู่แล้วนี่ก็คือมาตรฐานเดียวกันมี่ถึงได้บอกว่ามี่ไม่เคยหวังกับพิธาเลยไม่เคยหวังกับก้าวไกลว่าเขาจะขึ้นมากระด้างกระเดื่องเพราะว่าเขาในสถานะที่เขาเป็นสสเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้ ถ้าคุณทำได้เนี่ยคุณไม่มีทางที่ได้เดินเข้าสภาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกใจกับการที่คุณจะไปใส่เสื้อขาวแล้วไปเขียนถวายพระพรมันเป็นภาคบังคับค่ะที่คุณต้องทำซึ่งหลายๆคนที่เป็นประชาธิปไตยสุดโต่งเนี่ยก็มองแล้วก็แบบเหมือนได้แต่เบ้ปากแล้วก็พูดว่าจริงๆคุณเป็นนักการเมืองคุณสันหลังคุณต้องตรงคุณไม่ต้องไปเขียนถวายพระพรก็ได้คุณสามารถที่จะยืนอยู่บนขาของคุณไม่มีทางค่ะมี่บอกได้เลยว่าไม่มีทาง เพราะอะไรคุณลองดูแล้วกันขนาดนักข่าวเขาเขียนเขาอ่านข่าวธรรมดาเนี่ย เขาแสดงออกตามกติก็คือนั่งอ่านข่าวยังโดนล่าแม่มดเลยแล้วไม่ถามนิดนึงการที่คุณเป็นข้าราชการการที่คุณเป็นสส แล้วคุณไม่ถวายพระพรมันจะมีโอกาสรอดหรือ ถูกไหมคะ การที่คุณไปเขียนถวายพระพรเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นเกราะในการป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งเป็นการแสดงความจงรักภักดีไม่ให้คนอื่นเนี่ยเขาฉวยโอกาสยัดคดีคุณ หลายๆครั้งเลยมี่ได้เห็นนะคะว่าคนที่เป็นสลิ่มเนี่ยเขาจะจับจ้องตลอดเลยว่าถึงวันสำคัญสำคัญเนี่ยไอ้พรรคนี้มันเขียนถวายพระพรไหมไอ้พรรคนี้มันเขียนทรงพระเจริญไหมพอไม่เขียนปุ๊บมันเอาขึ้นมาแขวนเลยบอกเนี่ยเห็นไหมลายมันออกแล้วอย่างปัจจุบันนี้นะคะก็มี สื่อในกระแสเหมือนกันที่ ถูกนำมาแขวนโดยสลิ่มเนี่ยนำมาแขวนว่าเห็นไหมเนี่ยลายมันเริ่มออกแล้ว ใครที่มันจงรักภักดีหรือไม่จงรักภักดีก็ดูตอนนี้แหละมันใส่ม่วงไหมมันเปลี่ยน background ไหมอย่างตอนนี้นะคะคุณรู้ไหมคะว่าคนที่กำลังโดนอยู่ก็คือทางคุณสรยุทธ์คุณสรยุทธ์เนี่ยงงหนักมากสรุปเนี่ยทัวร์ไปลงที่ไหนสรยุทธ์งงหนักโพสต์ข้อความใช้พื้นหลังสีประจำวันไม่ได้ใช้เป็นสีม่วงโดนเพจอื่นอ้างทัวร์ลงแต่ทัวร์ไปลงที่ไหนสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะทางสรยุทธ์ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังคงคุ้นชินกับการที่เจ้าตัวนั้นโพสต์สวัสดีวันต่างๆเป็นประจำพร้อมกับเลือกพื้นสีหลังตามสีประจำวันแต่ทว่านะคะในวันที่ 15 กุมภาพันธ์กลับเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา เพราะว่าเพจสรยุทธนะคะโดนทัวร์ลงหลังจากที่ได้โพสต์สวัสดีวันพฤหัสเป็นวันที่มีการใช้พื้นสีหลังเป็นสีส้มไม่ใช่สีม่วงตามที่เป็นกระแสในตอนนี้ ทำให้นายสรยุทธได้เกิดข้อสงสัยจนกระทั่งต้องมีการโพสต์ถามว่าทัวร์ที่ไหนลงเหรอครับ ปกติผมก็โพสต์ใช้พื้นสีตามสีประจำวันอยู่แล้วนะอย่างไรก็ดีกระแสของการใส่สีม่วงตามที่เพจได้มีการอ้างถึงมาจากคนละกลุ่มต่างๆที่ได้มีการนัดให้สวมเสื้อสีม่วงโพสต์รูปหัวใจสีม่วงเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้อง และถวายกำลังใจแก่ทางพระเทพ มีการทำสติกเกอร์เพื่อที่จะแจกฟรีนะคะเป็นสติกเกอร์เรารักพระเทพ แจกจ่ายในสถานที่ต่างๆที่ได้มีการระบุ ธนกรได้ชวนคนไทยทั้งประเทศพร้อมใจสวมเสื้อสีม่วงติดริบบิ้นถวายกำลังใจให้กับทางพระเทพในรัฐสภาด้วย ธนกรวังบุญคงชนะเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศร่วมกันแสดงพลังและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์โดยการใส่เสื้อสีม่วงและก็ติดริบบิ้นด้วย เสื้อม่วงพรึบจุฬาศิษย์เก่ารวมพลังถวายพระพรสมเด็จพระเทพนำโดยเต้บุรณพลแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้องและถวายกำลังใจแด่พระเทพในขณะที่กลุ่มจุฬารักพระเทพได้มีการนัดหมายสวมเสื้อสีม่วงร่วมกันแสดงออกที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์2รัชกาลภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตามที่มิได้ระบุไปว่าเป็นกลุ่มของคุณรอยตุ โดยมีนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากกระทั่งแถวยาว เกือบครึ่งลานพร้อมกับขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอีกทั้งยังมีการโบกสะบัดธงชาติและธงสีม่วงไปมาเพื่อแสดงถึงจุดยืนในการปกป้องพระเทพ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนในประเทศว่าพวกเราไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของผู้ที่ลบหลู่พระเกียรติยศของพระองค์ด้วยการพยายามขับรถแทรกเข้าไปในขบวนเสด็จ ต่อมา หนึ่งในศิษย์เก่าอาวุโสเป็นลมท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดโดยกลุ่มมวลชนศิษย์เก่าจึงเข้าไปร่วมกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมกับนำพัดมาช่วยระบายความร้อนจากนั้นได้ส่งโรงพยาบาลทันทีในระหว่างนี้นายวัลลภหรือว่าครูหยุยสวหนึ่งในผู้ร่วมงานได้กล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงเชิญชวนให้มีการขับขานบทเพลงมหาจุฬาลงกรณ์ทั้งนี้ยังมีนายนันทิวัฒน์ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้เดินทางมาร่วมงานด้วย ในเวลา 16 นาฬิกานางวิรังรองทัพพรังสีประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศในฐานะของผู้ประสานงานกลุ่มจุฬารักพระเทพกล่าวว่าชาวจุฬาและศิษย์เก่าปัจจุบันได้มาแสดงความรัก ต่อทางพระเทพเพราะเราเห็นว่าท่านทรงงานหนักโดยเรานั้นผูกพันกับท่านมากเพราะท่านได้มาเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกวันนี้ท่านก็ยังคงทรงงานอยู่ขณะที่มีพระชนมากแล้วแต่ท่านก็ไม่ได้พักผ่อนเลยเมื่อมีบางเรื่องที่มากระทบจิตใจพวกเราเราก็ต้องการที่จะแสดงออก ถึงท่านด้วยความรักเราเริ่มที่จะคิดทำเรื่องนี้แล้ว นางวิรังรองได้กล่าวต่อไปว่าคิดที่จะจัดกิจกรรมขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ ในระยะเวลากว่า 3 วันเพื่อจัดงานในวันนี้โดยมีการผ่านทางด้าน Facebook แล้วก็กลุ่ม LINE แล้วก็สื่อทุกสำนักที่ช่วยกัน PR ข่าวได้กระจายออกไปเยอะมากทั่วทุกจังหวัดก็มีการจัดงานในลักษณะเดียวกันรู้สึกดีมากถึงแม้ว่าคนจะไม่เยอะมากแต่ทุกจังหวัดก็มีการจัด เป็นความรู้สึกเดียวกันกับเราการนัดหมายมีการแจกโบสีม่วงสีขาวเสื้อสีม่วงโดยประชาชนที่มาร่วมงานก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากแสดงความรักและปกป้องพระเทพ และบางท่านถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาก็ถวายพระพรมีการลงทะเบียนผ่านกลุ่มไลน์ประมาณ800คนเราอยากที่จะถ่ายรูปกับทุกคนอยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆอาจจะมีการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปก็ต้องดูตามสถานการณ์ด้วย เมื่อถามว่าอาจจะมีเสียงคัดค้านมาบ้างคิดเห็นอย่างไร นางวิรังรองได้กล่าวว่าในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ยังไม่มีใครมาคัดค้านต่อต้านเลยมีแต่คนมาชื่นชมและกลัวว่า ถ้าเราจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยไม่ดีพอมีแต่คนสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ ทุกจังหวัดก็สนับสนุนด้วยนะมีการเริ่ม กิจกรรมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอยากจะให้ทุกจังหวัดเนี่ยมาร่วมกันจัด จะเล็กๆน้อยๆก็ได้จะระดับหมู่บ้านก็ได้แสดงความจงรักภักดีที่มีต่อพระเทพร่วมกันติดโบเยอะๆ เป็นสัญลักษณ์ต่อมา ผู้แทนนิสิตเก่าสองท่านก็ได้ถวายพานพุ่ม และเปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพ ทั้งหมดเป็นกระแสข่าวเกี่ยวกับการเซฟพระเทพที่มี่ได้นำรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ทุกท่านได้ฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้โดยเฉพาะในประเด็นของการเริ่มที่จะมีการล่าแม่มดไปยังบุคคลธรรมดา องค์กรหรือว่าบริษัทหรือว่าคนที่เป็นสาธารณะของคุณแน่งน้อย แล้วก็ของใครๆที่กำลังจะตามมายังไงช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ